ว้า เมื่อเห็นอ๋อวันนี้ ขึ้นเขาลงเขา จากหนาวก็เป็นร้อนเลยครับ ไป โอ้ เดี๋ยวผม แดดก็เปรี้ยงพอแดดครับ ร้อนร้อน ไป ได้เอาน้ำมาด้วยวันนี้ ได้เหงื่อเลยครับวันนี้ ไปโอเคท่านผู้ชม วันนี้ได้เหงื่อเลยครับ <laughs> ดูได้ มาสองตัวนั้นหอบเลยครับ คนก็ยังหอบเลย พาไปเราดูหน้าผา <laughs> หอบแฮกแฮกแฮกไปลูกไปไปถึงบ้านแล้วไปมอนทะลุลูกไป โอ้ไม่ได้ทาทายาเลย ขี้เลื่อนแล้ว ไม่ได้สั่งยามาทาเลย ไป ไป โอ้มะขามดกมากเลยครับผม สุดยอดเลยหน่วยใหญ่ฝักใหญ่เลย โอ้โคตรดกครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้สุกก่อน หายดกมากเลย นั่นอะไร นี่อะไร หอบเลยครับวันนี้ อ่า หอบมากท่านผู้ชม ไม่ได้เตรียมน้ำมาอะไรมาเนาะ เนี่ย จากหนาวก็เป็นร้อนเลยครับ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วโอ้เยี่ยม ถึงบ้านแล้ว ฮะ ร้อน
น้ำมัน
หลานหิว
โอ้
หน้าผา
ถ้าทำคลิปของเขานี่ไอ้โน่
น้ำผาน้ำผา
เป็นหน้าผามา
หมาหมาหมาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
ไม่รู้ อะไรตัวดู
อะไรไหลเหนื่อยแล้วกินน้ำไป
เหนื่อยหลาย
ไปกินน้ำลูกไป
เรื่องไปนี่โอ้ยวันนั้น
อ่าเหนื่อย
ไปกินน้ำมาลูกไปไปกินน้ำไปลูกไปโอ้ย กินน้ำนู่นมากินน้ำมาลูกไป ไปกินน้ำไปลูกไปลูกหลาไป ไปเหนื่อยไปไปกินน้ำเร็ว
หอบแห้งๆเลย
ลืมว่าจะเอา ยามาโรยใส่หลังมันอยู่ลืมว่าเติมน้ำมันให้สาวเลยลืม
เดี๋ยวพอพออยู่นะมั้งเดี๋ยวรูดบัตรมาใส่
มันเป็นแผล
ร้านนั้นน่าจะมีหรอก
กระป๋องละอะไรผู้หญิงห้านี่เพื่อมา
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วล่ะน่าจะสี่สิบบาท มันขึ้นแล้วเดี๋ยวซื้อให้มันกระปุกเขียวๆเหรอ
เออที่แบบมาโรยใส่มัดให้มันน่ะ
อ๋อมันกระโดดนะอ๋อ
ตายกับไปคือแบบไอ้แค่กูแล้วตาบไดเงียบตกเลย
โอ้ยทำไมมันไปตายอยู่ไหนของมันวะเนี่ย
ตายตามป่านั่นแหละสงสารมันมาหรอกมาแล้วเนาะ
โอ้มันตายมันตายไม่ต้องให้ มันตายไม่ยากคนลำบากห่อไปทิ้งเลยเนาะ
ไปตายเอง
โอ
ร้อน้ พอ
ดีนะ
แล้วมันไปตาย
ไม่เห็นมันเลยอ่ะก็ว่ามันเดือนหลายเดือนแล้วนะเนี่ยไม่เห็นมันเนี่ย
หาเก็บผักบ่เห็นถูกกินดอกกิน
ไปใส่ตายที่อื่นเลยเนี่ย
งูเหลือมมันรับไปกินเนี่ย
โอ้
ตาบ่เห็นหง
อืมตามันบอดนำ มันมาบ้านไม่กี่ทีก็ตายซ้ำรุ่นเก่าๆตายไปเลยเหลือรุ่นใหม่ๆไม่แหละไม่ได้เรื่องเลย
อ้าวอีเพ่งมามันปล่อยให้หมาตายให้หมดมันจะเอามาเลี้ยงใหม่
โอ้ย ไม่เลี้ยงหรอกขนาดตัวมันเลี้ยงตัวเองไม่รอดเลยข้าไม่ขุนให้มันเลี้ยงแต่ตอนสะออนนิดหน่อยเลยอะ เห็นไหมตัวนั้นเห็นดูโอ้ไปมามันกัดโอ้ยไม่กล้าอุ้มหรอก แม่โดนที่แม่ว่ามันโดนมันกัดนะ ที่ตัวแดงๆอะ เพิ่งเคยเห็น วันดีเมื่อวานดีเมื่อวานดีไม่โดนมันกัด
โอ้ยร้อน
วันดีถือไม้ไปนำ
เดินจนร้อน
อืม
โอ้
นี่เรียก
ฮะ
ที่เรียกทะโล้ทะโล้ว่าสายมันยังไงท้องยังมั่งวะ
<laughs> ไงายท้องฮะเออ
ไม่มาเลย
ไม่มาเลยนี่
อย่างมันมาก่อนนี่
บอกว่ามาทีหลังเลยรอมัน
หงายท้อง
โอ้
โอ้โหมันขามสังขารไม่ไหวนะ
ขามันบ่แข็งแรง
อืมขาแรง
ขนาดไปเก็บผักก็ปูกูนี่ยืนรอมันเอ๊ะมันไปไหนวะ
ขามันอ่อนแรง มันพักเหนื่อย
นอน นอนนอนปีนเข้าอยู่อ๋ออ๋ออยู่
<laughs>
โอ้ ต้องคันไปเห็นมันต้องรอมัน
ไอมอนเนี่ยแป๊บเดียวเลยไอ้ไอเนี่ย
ไอ้ห่านั่น
อืม
ต้องรอมันแหละ
เนี่ยมาก่อนทุกรอบ
โอ้โอ้ยมันลุกขึ้นบ่ได้ ต้องรอครับไอ้โดไปนั่นต้องรอ
เหนื่อยดิ เนอะ ไปเลยไปกินน้ำไปลูกไป
แต่ว่านี่ความอยากไปอยากไปเถอะ
ไม่อยากไปแต่มันไม่ไหว
น้ำ
อืมเนอะ
ต้องรอ
นี่นะ
น้ำอะไรน้ำเย็นไหม
อืม
เนาะ
เออร้อน ร้อนมากร้อนมากแล้วท่านผู้ชม ฮ่าก็เยอะขึ้นมอขึ้นอะไรเนาะ
ไปหล่มเป๊ะ โอ้ยตาเดี๋ยวนอนหมากูวันนี้ลุกขึ้นนอนแขนขามันเหนื่อยขามัน
นี่ครับ แดดเปรี้ยงนะครับวันนี้ ร้อนร้อนครับโอ้ก็จะขึ้นเขาก็จะมาถึงบ้านก็เหนื่อยมากเลยครับ ไปโอเคครับผมคลิปนี้ก็เจอกันใหม่เนาะสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย